เดี๋ยววันนี้จะมาปลูกเฟิร์นกัน อันเนี้ยต้นกล้วยไม้ของย่า แต่อันเนี้ยมีต้นเฟิร์นขึ้นด้วย เขาจะเรียกว่าเฟิร์นวัชพืชนะคะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้อ่ะจะทำให้กล้วยไม้ไม่งามนะคะ จะถอนต้นเฟิร์นทิ้งจะได้ไม่ ไปต้องแย่ง อาหารกล้วยไม้ของย่า แต่ก็สวยดีนะ เอาไปปลูกดีกว่า แล้วเราจะถอนยังไงล่ะ รากอยู่ไหนนะ หาก่อน นี่ไงเจอแล้ว ฮิฮิฮิ เห็นผมเลยแฮะ อึ๊บ ซาลี ไอชัว โอ้ยนี่ไงเจอรากมันแล้ว เอามาเอามา เอามา เอามาลาลาลาเจอแล้ว มันจะเป็นเงาๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราขุดอีก ค่อยๆแงะค่อยๆแงะ เอาน้อง นี่ออกก่อน โอ้ยยายจะบ่นไหมเนี่ย เอ้ยยากจังเลย เอ้ยได้แล้ว นี่ มันก็จะมีติดมะพร้าวหน่อยๆนะคะ แล้วก็จะเป็นใบก็เป็นลักษณะนี้ มันเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันดับแรกเราต้องเก็บอันนี้ให้ย่าก่อนเดี๋ยวโดนย่าบ่น โอ้ยเนียนไหมเนี่ย อ่ะคืนต้นหนึ่ง ขั้นที่สองเราก็มาตัดกัน เราจะตัดอันใหญ่ๆอันตัดอันใบแก่ๆออกแล้วเอาไปปัก ให้ย่า ย่าจะได้ ไม่โกรธ หลอกย่า จริงๆแล้วอ่ะเราต้องตัดใบออก ตัดใบใหญ่ๆออกนะคะไม่ต้องตัดใบเล็ก เอาต้นใหญ่ๆต้นแก่ๆตัดใบใหญ่ออกนะคะเพราะเราเอาไปปลูกเดี๋ยวมันก็เหี่ยว แล้วเราก็เอาเนี้ยไปปักให้ย่า ปักไปเลย โอเค ก็เนียนอยู่เนี่ย เราก็ยกเอาไปเก็บไว้ที่เดิม เฮ้ยใบแก่ๆนี้ไหมคะยายเราเอามาปลูกไม่ได้ตัดออก แต่ตอนเอามาปลูกมันก็ตายก็เหี่ยวอยู่ดี แต่มันก็มีอย่างเงี้ยงอกมาใหม่ งอกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นใบแก่ๆก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ไปเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่กันเลย อันนี้ดีไหม เอาอันนี้ดี จะเอาไหนดี อันนี้แหละ อันนี้คือมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาหาถุงเอามาใส่ในนี้ก่อนนะคะ โอเคไป อันเนี้ยสูตรของยายเรา ใส่มะพร้าวเลย โอ้ยเสียเวลา เอ้ย เอ้ย อย่าเพิ่งใส่เต็มนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะนี่กัน เอาไปเอาไป เอาไปโอ้ยโอ้ยโดนหัวฉันอีกโอ้ย ไป ไปไงดี อันนี้คือเฟิร์นอะไร ใครรู้บอกนาวด้วยนะคะ จะมาความ เอ้ยเอ้ย จ้า ได้แล้ว นี่ ขยายขยาย เนี่ยเหมือนรากมันเลย เป็นเส้นเส้นเส้นหมี่เลย แหวกให้มันเป็นหลุมหลุม จ้า โอ้พอดีเลย นี่คือตรงนั้นนะจะวางตรงนี้กับตรงนี้ เราก็วางเบาๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกด ก็เอามะพร้าววางทับลงไป โอ้ลมเย็น เรียบร้อย ไอติมใจติม มะพร้าวสับมั่งจ้า ติมมะพร้าวออกรสใหม่นะจ้านี่เป็นมะพร้าว อันนี้มะพร้าวดองนะจ๊ะ ใครอยากกินมะพร้าวดองมั่ง แล้วก็จะเอาหินทับไว้แบบนี้ นี่ ที่จริงอะเราไปเอาสูตรของยายมา เราเห็นยายเราทำ แล้วเราก็ไว้ที่ร่มๆนะคะ เสร็จแล้วขอบคุณที่ดูน้องนาวปลูกต้นไม้จนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้ว